การสวดมนต์นั้นเป็นประเพณีที่สืบเนื่องกันมาช้านานของชาวพุทธในหลายประเทศนะครับ โดยเฉพาะประเทศไทยเรา เรียนย้ำว่าการสวดมนต์เป็นประเพณีแต่เดิมนะครับ ท่านมีจุดมุ่งหมายก็เพื่อรำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย และการเจริญเมตตาต่อกัน จัดได้ว่าเป็นพื้นฐานของการเจริญวิปัสสนา อันเป็นแก่นสารของพระพุทธศาสนานะครับ ดังคำพังเพยที่ว่าสวดมนต์เป็นยาทา ภาวนาเป็นยากิน คนไทยในสมัยก่อนก็นิยมสวดมนต์กันนะครับ โดยบทสวดมนต์ที่เรียกกันว่าเจ็ดตำนานก็ดี หรือสิบสองตำนานก็ดี ในปัจจุบันนี้ก็นิยมสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่ บทสวดมนต์เจ็ดตำนานและสิบสองตำนานนั้น มีชื่อเดิมว่าพระปริตรนะครับ พระปริตรท่านแปลว่าเครื่องคุ้มครอง เป็นที่นิยมสาธยายของชาวพุทธมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล จวบจนถึงปัจจุบันนี้ เพื่อความมีสิริมงคล และก็เพิ่มพูนภาวนาบารมีนะครับ การสวดมนต์สาธยายพระปริตรนั้น ท่านกล่าวว่าควรทำในเวลาเช้าหลังตื่นนอนนะครับ เพื่อก่อให้เกิดสิริมงคลและความตั้งมั่นแห่งจิต อันจะเกื้อกูลให้ผู้สาธยาย สามารถอดกลั้นต่อโลกธรรมที่มากระทบได้ด้วยกำลังสมาธิที่เกิดขึ้นในขณะสวดมนต์ และถ้ามีโอกาสสวดมนต์ในเวลาก่อนนอนอีกรอบหนึ่งได้เนี่ย ก็จะเป็นการดีนะครับ เรื่องการสวดมนต์นี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระคันธสาราภิวงศ์ ธรรมาจริยะอภิวังสะ แห่งวัดท่ามะโอ อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ท่านได้บันทึกไว้ในหนังสือพระปริตธรรมนะครับ ความว่า ผู้สวดมนต์ไม่ควรสาธยายทางใจอย่างเดียว แต่ควรเปล่งเสียงทางวาจา เพื่อให้เหล่าเทวดาอารักษ์ผู้รักษาบ้าน และเทวดาผู้มาจากสถานที่อื่นๆ ได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญ ดังอรรถกถาของคัมภีร์สุตตนิบาต ธรรมิกสูตร ปรากฏเรื่องของอุบาสิกา ชื่อว่านันทมาตานะครับ ในนครเวรุกันดกะ ได้ยืนสาธยายอรรถกวรรคและปารายนวรรคของคัมภีร์สุตตนิบาต โดยท่านยืนสาธยายอยู่ที่ริมหน้าต่างที่เปิดไว้ ในขณะนั้นท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งอยู่ในระหว่างทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ผ่านมาได้ยินเสียงสาธยาย ก็จึงหยุดยืนประนมมือฟังเสียงสาธยายจนจบ และได้กล่าวสาธุการอนุโมทนาบุญ นางได้ยินเสียงสาธุการก็จึงถามว่าใครอยู่ที่นั่น ท้าวเธอก็ตอบว่า เราเป็นท้าวเวสสุวรรณ ยืนฟังธรรมที่ท่านสาธยายอยู่ จึงปลื้มใจแล้วกล่าวสาธุการ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า เทวดาท่านชอบฟังเสียงสาธยายธรรมนะครับ ผู้สาธยายจึงควรเปล่งเสียงทางวาจา เพื่อให้บุคคลอื่นได้ยิน แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญ ท่านเจ้าคุณท่านเน้นว่าผู้ที่สาธยายพระปริตรต้องมีความเชื่อมั่นในพุทธานุภาพนะครับ จึงจะได้รับอานิสงส์ของการสวดพระปริตรอย่างแท้จริง ท่านเล่าว่ามีตัวอย่างชาวพม่าคนหนึ่ง ในรัชสมัยของพระเจ้ามินดง ซึ่งเล่ากันว่าในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งตรงกับรัชกาลที่สี่ของเรา มีพ่อค้าอัญมณีคนหนึ่ง นามว่านายมยตา เป็นข้าบดีผู้มั่งคั่งในเมืองมันดาเล แล้วก็เป็นพระสหายของพระเจ้ามินดง ชาวพม่าเรียกท่านด้วยความเคารพรักว่าพระปริตรคุณปู่มยตา สาเหตุที่เพิ่มคำนำหน้าชื่อว่าพระปริตรก็เพราะท่านหมั่นสาธยายพระปริตรทุกเช้า หลังตื่นนอนก่อนรับประทานอาหารเช้า ท่านรักษาศีลห้าเป็นประจำ และสาธยายพระปริตรสม่ำเสมอ เป็นเวลานานนับสิบปีนะครับ วันหนึ่งพ่อค้าชาวจีนสองคน ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมอาชีพค้าขาย ได้ชวนท่านเดินทางไปเที่ยวเมืองจีน แม้อยู่ในระหว่างเดินทาง ท่านก็รักษาศีลและสาธยายพระปริตรด้วยความไม่ประมาท แม้จะพยายามปฏิบัติธรรมอย่างนี้ แต่กรรมเก่าก็ยังคงติดตามมาส่งผลอย่างคาดไม่ถึงนะครับ ท่านเจ้าคุณท่านเล่าต่อไปว่า ในเวลาที่ท่านเดินทางไปถึงเมืองจีนแล้วเนี่ย มีกำแพงเมืองด้านหนึ่งทรุดลง ไม่ว่าจะซ่อมแซมหลายครั้งอย่างไรก็กลับทรุดลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหล่าขุนนางที่ปรึกษาจึงประชุมกัน แล้วก็ตกลงกันว่า ต้องฝังร่างชาวต่างชาติทั้งเป็นไว้ ฝังไว้ใต้กำแพงเมือง เพื่อให้เฝ้ารักษาจึงจะซ่อมสำเร็จนะครับ จากนั้นก็จึงได้สั่งให้ทหารตามหาชาวต่างชาติในตรอกพ่อค้า และได้พบนายมยตาที่นุ่งสรงโพกหัวแบบพม่า จึงจับกลุ่มตัวไป แม้พ่อค้าจีนจะวิงวอนอย่างไรก็ไม่เป็นผลนะครับ นายมยตาถูกจับมัด พาไปยังกำแพงเมืองที่กำลังซ่อมแซมอยู่นั้น เมื่อเห็นว่าไม่มีที่พึ่งอื่นนอกจากพระรัตนตรัย จึงได้สาธยายพระปริตรเจริญพระพุทธคุณเป็นอารมณ์ ตลอดเวลาเดินทางจนถึงที่หมายในเวลาเช้า ท่านได้สาธยายพระปริตรครบทุกสูตร ครั้นแล้วทหารจีนได้จับท่านโยนลงไปในหลุม พร้อมกับตะโกนโห่ร้องอย่างยินดี หลังจากนั้นก็ใช้ดินกลบปากหลุม แล้วก็สร้างกำแพงเมืองทับลงไป ส่วนสหายพ่อค้าจีนไม่กล้าไปค้าขายที่ประเทศพม่าเป็นเวลานานถึงสิบปี จนเงินทองที่สะสมไว้ร่อยหลอลง จึงตัดสินใจไปค้าขายที่พม่าอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็เลี่ยงที่จะไปเมืองบันดาเล และก็เลือกไปยังเมืองโกมุต ซึ่งเป็นเมืองค้าขายอัญมณีอีกเมืองหนึ่ง พอมาถึงเมืองจัดปยิน ซึ่งอยู่ติดกับโกมุต แล้วก็เป็นแหล่งค้าอัญมณีเช่นกัน ก็ได้แวะเข้าไปในเมือง เดินดูตามตึกรามบ้านช่องของข้าบดีที่ซื้อขายอัญมณีเหล่านั้น ขณะที่พ่อค้าทั้งสองเดินเข้าไปในบ้านใหญ่หลังหนึ่ง ก็ได้พบกับนายมยตา ที่กำลังเดินออกมาจากบ้าน ทั้งสองฝ่ายต่างตกตะลึง พ่อค้าถามด้วยความแปลกใจถึงสาเหตุที่รอดชีวิตกลับมาได้ ท่านก็ตอบว่า ผมรอดชีวิตได้ด้วยพุทธานุภาพ ตอนที่ถูกจับโยนลงไปในหลุมนั้น ผมมีสติระลึกถึงพระพุทธคุณอยู่ตลอดเวลา หลังจากนั้น ผมก็รู้สึกเหมือนงีบหลับไป แล้วก็มารู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่งที่บ้าน ภายหลังเมื่อมีสติรู้สึกตัวแล้ว ได้ถามลูกสาว ว่าพ่อกลับมาได้อย่างไร ลูกสาวก็ตอบว่า มีพ่อค้าชาวจีนเพื่อนของพ่อทั้งสองคนมาส่ง ซึ่งคงจะเป็นเทวดาแปลงเป็นพวกคุณมาส่ง ท่านเน้นว่าคงจะเป็นเทวดาแปลง คือแปลงเป็นพวกคุณมาส่ง พ่อค้าทั้งสองคนทราบเรื่องนี้แล้วก็เบิกบานใจ พักอยู่ในบ้านของท่านชั่วขณะหนึ่งแล้ว ก็เดินทางกลับบ้านเมืองของตน ท่านเจ้าคุณพระคันธสาราภิวงศ์ท่านสรุปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าขานในรัชสมัยพระเจ้ามินดง ไม่มีหลักฐานพอที่จะสืบค้นได้ ถ้าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริง ท่านบอกว่าขอยกไว้ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็แสดงว่า อานุภาพของพระปริตรสามารถคุ้มครองผู้สาธยายได้โดยแท้ แต่ว่าผู้สาธยายต้องมีความเชื่อมั่นพุทธานุภาพ และหมั่นสาธยายพระปริตรเป็นนิจ จึงจะสำเร็จผลสมปรารถนาอย่างแท้จริงนะครับ